คนริมอ่ะ มากันสามคน สามคน สามคนมาด้วยกันในจอ
ไม่เข้าใจเลยว่า คืออะไร มือมันถือมือถือไม่สะใจหรือมัน นี่นะคะ ดูสิคะ ดูสิคะ ดูนะคะ สุดๆไปเลย
อีกครั้ง วันนี้ ตื่นจ้ะ หลังจากที่เมื่อวานตั้งใจว่าจะมาตื่นไม่ตื่น
คำนับฟ้าดินครั้งที่สาม คำนับฟ้าดิน ครั้งที่สี่ คำนับฟ้าดิน ครั้งที่ห้า นี่ <laughs> มึงเอาไปตัดรีวกูถ่ายให้ มึงเอาไปตัดได้ตัวนึงเลยเต็มเต็ม